นี่พาท่านมาดูต้น ลำไยคริสตัล ลำไยคริสตัล หรือว่าชื่ออีกชื่อนึงเขาบอกมาตัวนะฮะผมสั่งมาจากนราธิวาส สองต้นนะครับ ต้นนี้ เขาบอกว่าเป็นม่วงจัมโบ้นะครับ ผมสั่งมา จากเพจนะครับ ลองปลูกดู น่าจะประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ 2-3 เดือน ปลูกเดือนสิงหานะครับ อันนี้ออก แตกยอดดีนะใบงามอยู่ แต่ว่า เหมือนจะมีแมลงแทะเจาะเยอะอยู่นะครับสำหรับต้น มีสองต้นปลูกคู่กัน นะ ทดลองดูก่อนว่ามันจะปลูกได้ไหมนะครับ ทดลองปลูก เขาบอกว่ามี ลักษณะคล้ายลำไย กลิ่น เหมือนทุเรียนผลเหมือนเงาะประมาณนี้นะฮะที่จำได้ ก็เลยอยากลองปลูกดู ซึ่งณปัจจุบันผมก็ยังไม่เคยได้ชิม ลูก ของไอ้ลำไยคริสตัลนะ ลองดู เขาบอกว่าประมาณสัก 2 ปีน่าจะได้ชิมนะฮะ ก็รอนะครับ 2 ต้น แต่ถ้าเกิดว่าได้ผลดีปลูกงามก็จะสั่งมาอีกนะครับ รอดูนะครับ